สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการซิกนัสทีวีมีเดีย วันนี้เราได้นำคลิปตัวอย่างสกินใหม่ที่มีชื่อว่า Sacred Sentinel บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างอย่างแน่นอน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ณดินแดนที่ห่างไกลออกไป ขณะที่อารัมเฝ้ามองความเป็นไปของวัฏจักรผ่านประตูมิติ ทันใดนั้น สิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้น ภาพภายในผันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท อารัมโดนมือนับไม่ถ้วน ดึงจมหายลงไปในความมืดมิดเมื่อตื่นขึ้น อารัมพบว่าบัลลังก์ที่เธอเคยอยู่ แปลเปลี่ยนเป็นสีดำ บนนั้นปรากฏร่างของหญิงสาวแต่งกายด้วยชุดสีดำสนิท เธอมีดวงตาที่สวยงาม แต่แฝงไปด้วยความดุร้าย หญิงสาวชุดดำกล่าวถึงการสิ้นสุดของวัฏจักร เพราะสงครามที่ต่างฝ่ายต่างเข่นฆ่ากันจนไม่มีผู้เหลือรอด อารัมต้องยุติเส้นทางแห่งการล่มสลายทว่าหญิงสาวชุดดำพยายามเข้ายับยั้งเธอไว้ แต่ในที่สุดแสงสว่างก็ขับไล่ความมืดมิดจนหมดสิ้น มิติแปลเปลี่ยนเป็นสีขาว ก่อนหญิงสาวชุดดำกล่าวอำลา เธอได้มอบคชสีให้แก่อารัมผู้รักษาสมดุลแห่งอาธานอ
เป็นยังไงกันบ้างครับ Sacred Sentinel อลังการงานสร้างกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้รายการซิกนัสทีวีมีเดียขอลาไปก่อนขอบคุณครับ